ก็ feedback ดีมากค่ะ ก็ขึ้นไปอันดับ สอง ของโลก อันดับ หนึ่ง แบบ non English ก็ชนะเพื่อนๆเอเชียไปหมดเลย ดีใจมากทุ่มเทเยอะมากค่ะจำได้ว่าช่วงนั้นเหมือนเรามีอาการ
ฐานะ
panic โดยที่เราอ่ะไม่รู้ตัวด้วย ที่เป็นฉากโป๊เปลือยไม่ใช่หนูค่ะ stand-in ผลงานเรื่องนี้การันตีเลยว่าฝีมือคนไทยก็คือมีศักยภาพ ไปติดชาร์ตอันดับโลกได้นี่หนูยังรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ แต่มีคนบอกว่าพี่ลีน่าจังพูดถึง เราก็ต้องยอมรับคำติชมค่ะ แต่ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นศิลปะเนาะอยู่ที่การตีความ
เรียกว่าได้รับฟีดแบ็กที่ดีและถูกพูดถึงอย่างมากมายสำหรับซีรีส์สืบสันดานทาง เน็ตฟลิกซ์ โดยเฉพาะตอนนี้ขึ้นอันดับสองของโลกแล้วทำเอานางเอกสาวฮอต ญดานริลญา กุลมงคลเพชรออกอาการปลื้มสุดๆล่าสุดได้เจอนางเอกสาว ญดาที่มาร่วมแสดงในกิจกรรม ทั่วหล้าเทิดไท้ถวายใจสดุดี ณ ลานพาร์คพารากอน เจ้าตัวเปิดเผยว่าคุ้มค่าในความทุ่มเทกับเรื่องนี้มาก ตอนแสดงมีภาวะทางจิตที่ไม่ดี นิสัยเปลี่ยน แพนิคไม่รู้ตัว พร้อมยืนยันฉากโป๊เปลือยนั้นพึ่งสแตนอินไม่ได้เล่นเองส่วนกรณีที่ถูกลีน่าจังวิจารณ์แรงนั้นยังไม่เห็นคลิปดังกล่าว แต่ก็เคารพทุกความคิดเห็นอยู่แล้ว
ดูหรือยัง
ฉันดูแล้วจ้า
โอเค โอเค
เออ
ก็สืบสันดานก็ feedback ดีมากค่ะ ก็ขึ้นไปอันดับ สอง ของโลก แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นอันดับหนึ่งแบบ non English ก็คือพูดภาษาไทย แต่ว่าคือแบบชนะเพื่อนๆเอเชียไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมาก
ฐานะนักแสดง
เกินคาดมากค่ะ เพราะว่าตอนนั้นที่เราถ่ายทำกันไปก็คือ เราไม่รู้หรอกว่า feedback มันจะออกมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แค่ทำเต็มที่ไปแค่นั้น แต่ว่าโชคดีที่ได้พี่การศิวโรจน์ผู้กำกับ แล้วก็ได้ทีมกันตนาที่เขาแบบเก่งมากๆ แล้วก็ได้ production ของ Netflix ที่เขาลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
เรา
เรื่องนี้เราก็ทุ่มเทเยอะเหมือนกันนะ
ทุ่มเทเยอะเยอะมากค่ะจำได้ว่าช่วงนั้นคือเหมือนหนูมีอาการแบบภาวะทางทางสุขภาพจิตที่มันไม่ค่อยดีเลย
หรอ
ใช่เหมือนคนรอบข้างก็จะแบบถามตลอดว่าเออช่วงนี้เป็นอะไร เพราะว่าเปลี่ยนแปลงแบบนิสัยมันเปลี่ยนไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพิ่งมานึกออกได้ตอนช่วงที่แบบเหมือนช่วงเริ่มโปรโมทแล้วเราได้พูดถึงเรื่องนี้ย้ำๆจำได้ว่าตอนช่วงนั้นน่ะเหมือนเรามีอาการ panic โดยที่เราอ่ะไม่รู้ตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็เกิดจากการเล่นเรื่องนี้แหละ
คนรอบตัวเราเขาว่ายังไงบ้างแบบ
คนที่ใกล้ตัวมากที่สุดคือคนในครอบครัว เหมือนคุณแม่ก็จะบอกว่าช่วงเนี้ยเราเงียบมากช่วงนั้นนะคะที่ถ่ายทำอะไรเงี้ย ก็เวลาที่เรานั่งอยู่คนเดียวอ่ะเรามีอาการแบบเหม่อลอย
เออ
แล้วก็แบบแววตาก็คือดูเศร้าๆ เหมือนกันแบบว่า พอใครถามอะไรไปแล้วเราเหมือนแบบเงียบไม่ยอมตอบไม่ยอมพูด เพราะว่าไอ้ตัวละครไข่มุกมันเป็นแบบนั้นค่ะ
อ่า
แต่หนูว่าไม่รู้ตัว ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ่า
ดีขึ้นเพราะว่าคนรอบข้างช่วยคะ
ตอนนี้อยู่
ญดาค่ะ ญดาค่ะ
เออแต่นักแสดงเองด้วยกันนะครับมีการพูดคุยอะไรกันบ้างไหมคะ
คุยค่ะ เพิ่งคุยกับพี่นุสบาไปเอง พี่นุสบาบอกว่าญดา พี่นะนั่งไถฟีดทั้งวันเลยจนตาพี่อะบวม พี่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
อืม อืม
ตลกมากแล้วพี่นุชเขาคือแบบเรียบร้อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอพี่นุชบอกพี่นุชเล่นโทรศัพท์จนตาบวมหนูก็ขำมากหนูก็นั่งอ่านนั่งอ่าน
หลาย
feedback เหมือนกันอ่านใน Twitter อ่านใน Facebook ก็มีเพจหนังต่างๆ ไปพูดถึงใช่ไหมคะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบพูดชื่นชมหนู เพราะว่าเหมือนหนูก็คิดว่าเออเราก็ทำเต็มที่ไปแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบออกมา แบบโดดเด่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดเอาไว้อะค่ะ
การมาช่วงนี้จะโดนจีบเยอะเหมือนกันกับกับงานแสดง
ใช่
หรอตอนนี้คือ
เราเลือกยังไงบ้างยัง
ก็อ่านบทนี่แหละค่ะ หนูก็จะดูบทก่อนว่าแบบเออบทหน้าหน้าแบบน่าค้นหาไหม แล้วตัวหนูเองรู้สึกว่าแบบมีไฟอยากจะเล่นหรือเปล่า คือหลักๆมาจากความรู้สึกหนูเลยอะค่ะ
ที่โดน
เรื่องนี้เราก็ทุ่มเทแบบว่าฉากว่าวิวอะไรอย่างนี้เนาะเออหลายคนก็เป็นห่วงแบบภาพลักษณ์นางเอกเราแบบต้องทุ่มแต่ละเรื่อง
อ๋อ จริงๆใช้ stand-in นะคะ
อ่า
ไม่ใช่หนู จะมีแค่ฉากที่เป็นเหมือนตอนท้ายเลย ที่ท่านเจ้าสัวเหมือนแบบว่าเอาน้ำมาราดอ่ะอันนั้นน่ะเป็นหนูเล่น แต่ว่านอกนั้นที่เป็นฉากโป๊เปลือยไม่ใช่หนูค่ะ stand-in
พอมันขึ้นเป็นแบบว่าเทรนด์โลกอะไรขนาดเนี้ยค่ะไปโปรโมทหรือการพูดถึงในประเทศต่างๆมีโอกาสไหมคะ
ก็น่าจะมีโอกาสนะคะ
แต่ว่าแว่วมาแล้ว
ยังไม่รู้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ได้ไปแน่ๆแล้วค่อยมาบอกกัน
อ่
อ่า
เดี๋ยวทุกคนรอที่ที่หนูเซอร์ไพรส์มากคือมีแฟนคลับทางเกาหลีอะค่ะ
า
อ่า
เออ
เพราะว่าเหมือนเขาอะรู้จักมาตั้งแต่ร่างทรง
อ่า
แล้วเขาก็มาดูเรื่องนี้ต่อเขาก็จำได้ว่ามาจากร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ได้แฟนคลับที่แบบเหนียวแน่นมากขึ้นเหมือนแบบตามเรามาตั้งแต่เรื่องแรกจะมาถึงเรื่องนี้
อ่า
แล้วก็มีแฟนคลับแบบต่างชาติอีกเยอะเลยค่ะ
ได้รับ
ผลงานเรื่องนี้การันตีเลยว่าฝีมือคนไทยก็คือมีศักยภาพมีคุณภาพจริงๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเป็นแบบรูปธรรมเลยว่าเราก็สามารถไปแบบติดเทรนด์ได้
เออ
ไปติดชาร์ตอันดับโลกได้นี่มันคือเรื่องที่หนูยังรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ แต่ว่าตอนถ่ายทำหรือว่าตอนที่เราได้เห็นผลงานอะเราเชื่ออยู่แล้วว่าคนไทยสามารถไปถึงระดับโลกแล้วก็ระดับสากลได้จริงๆ ก็เรียกว่าเหมือนเติมเชื้อเพลิง เติมไฟให้กับคนทำงานด้วย แล้วก็เรียกว่าสร้างแรงแรงสั่นสะเทือนให้คนไทยได้รู้สึกว่าเฮ้ยของไทยเราก็มีดี แล้วก็กลับมาดูแล้วก็มาสนับสนุนหนังไทยด้วยค่ะ
อ่า ซีซั่นสอง
อย่างอย่างอย่างฉากที่ได้ชื่นชมก็คือฉากลองลอง take เนาะเออเป็นไงบ้าง
โลเค้ก
อ๋อ
หลายคนพูดถึงเป็นอย่างมาก
เออ
หลายคนเซอร์ไพรส์กับการแบบแค่กระพริบตาแล้วก็เปลี่ยน mood เลยอ่ะ
เออเปลี่ยนอารมณ์เลย
ใช่ไหมคะ จริงๆอะหนูว่ารู้สึกว่าหนูสามารถแบบสามารถ control เรื่องความรู้สึกได้ inner ได้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นฉากงานศพแล้วหนูจะต้องแบบเหมือนน้ำตาคลอมาตลอดอะหนูก็พยายามที่จะกลืนน้ำตาให้มันไหลย้อนเข้าไปแล้วกลายเป็นแววตาสดใสอะ
อ่า
อันนี้ยากมากหนูไม่รู้เหมือนกันว่ามันออกมาได้ยังไง
ถ้าเกิดมันไม่ใช่แค่สองล่ะไม่ใช่แค่สองแบบสองอารมณ์ไม่มากกว่านี้ได้ไหมอะไหว
มันมันอาจจะมี
เออ
ไหม
ก็น่าจะได้นะ
ญดาแล้วก็นอกจากกระแสชื่นชมแล้วมันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่แบบวิจารณ์ในเชิงลบเนอะเอออย่างตัวแบบมีลีพี่ลีน่าจังอะไรอย่างงี้ก็ออกมาคอมเมนต์แบบค่อนข้างแรงเราอยากจะอธิบายอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ หนูยังไม่เห็นเลยอ่ะ แต่ว่าเหมือนเหมือนมีคนบอกว่าพี่ลีน่าจังพูดถึง แต่หนูยังไม่ได้ดูคลิปใช่หนูว่าในในการถ่ายทอดออกไปอ่ะด้วยความที่มันเป็นเป็นภาพยนตร์แล้วมันก็เป็นศิลปะ
เออ
หลายคนก็สามารถตีความออกไปได้แบบหลากหลายรูปแบบ
อืม
อ่า
มันมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบอยู่แล้วที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงเรื่องนี้ด้วย เราก็ต้องยอมรับคำติชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นศิลปะเนอะอยู่ที่การตีความ
เออ แล้วเราแล้วเรามี
ลุ้นซีซั่นสองซีซั่นสองจะมาไหม
มี เออ
<laughs>
มาแล้วแหละถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือมา
อะไรยังไม่ได้บอกอะไรเลย ไม่รู
อ่า
ก็รอดูรอติดตามกันค่ะว่าจะมีซีซั่นสองไหม